Google ร่วมมือ Coinbase เปิดตัวการชำระเงินด้วยคริปโตผ่าน Stablecoin เหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนโฉมวงการเทคโนโลยี เมื่อ Google ประกาศพันธมิตรกับ Coinbase เพื่อเปิดตัวระบบชำระเงินที่ใช้ Stablecoin ควบคู่กับพลังของปัญญาประดิษฐ์ ระบบการผสาน AI กับโครงสร้างพื้นฐานคริปโตครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่เป็นการสร้างโลกใหม่ให้เอเจนต์ปัญญาประดิษฐ์ สามารถซื้อขาย จ่ายเงิน และทำธุรกรรมได้อย่างอัตโนมัติ โดยไม่ต้องผ่านธนาคาร ระบบใหม่นี้จะใช้ Stablecoin เป็นตัวกลาง ลดความผันผวน และเพิ่มความรวดเร็วในการดำเนินการ โดยเฉพาะในบริการที่ต้องการการตอบสนองแบบเรียลไทม์ เช่น การสั่งซื้อออนไลน์จาก AI หรือการชำระค่าบริการอัตโนมัติ Global นี่คือจุดเปลี่ยนที่ชัดเจนว่าคริปโตไม่ได้จำกัดอยู่แค่การลงทุนอีกต่อไป มันกำลังกลายเป็นระบบเส้นเลือดของเศรษฐกิจดิจิทัลในยุค AI ผู้ใช้งานทั่วไปอาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ในวันนี้ แต่ทุกขั้นตอนที่เกิดขึ้น คือการวางรากฐานสำหรับอนาคตที่ AI จ่ายเงินแทนเราเองได้